ปลาทับทิมสองใจค่ะ
ก็ผสมผสานกันเราก็ดึงเอกลักษณ์ของมอญมา ดึงเอกลักษณ์ของใต้มา
น่าทานมากๆ ต้องมาเห็นจริงๆอะเนาะ
ที่นี่ไม่ใช้ผงชูรสเมนูเด็ดๆก็มีกระเจี๊ยบผัดกะปินะครับของสูตรมอญนะฮะซี่โครงหมูผัดกะปินะครับ
โหกระเจี๊ยบผัดกะปิค่ะ บ้านกระแชง River Lover ร้านของน้องชายค่ะ ลูกของลุง มาทานข้าวกัน เป็นบ้านไม้เก่าๆริมแม่น้ำที่ปทุมธานีนะคะ แต่ว่าเขาตกแต่งเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะคะ บรรยากาศดี เย็นสบาย มาเที่ยวมาอุดหนุนกันนะคะ เดี๋ยวพี่เพนพาชิมอาหารดูว่าอร่อยไหม สบายมากเลย ลังเลค่ะ มีอะไรมั่งเนี่ย หมูยอ
แหนม
พริกไทยดำ
ไข่
หมูยอแหนม
ไข่แดง
ไข่เค็ม
อันนี้แจกเอาจารย์แจก
เนี่ยเอาเอา
ก็โอเคนะ หลายอย่าง เดี๋ยวลองชิมดูว่าอร่อยไหม หมูยอแหนมไข่เค็ม ไข่แดงเค็ม ปลาทับทิมสองใจค่ะ นี่นะคะ เขาแล่เนื้อออกมาสองด้านเลย แล้วก็ปรุงรสสองแบบ
น่ากิน
น่า
อืมน่ากินนะ
มีผัดพริกเกลือกับผัดเปรี้ยวหวานไหมสามรสสามรส
เอาถ่ายรูปเหรอ ถ่ายใหม่ก็ได้นะอืม
ไข่กระเพาะ
เมนูแนะนำเมนูแนะนำอร่อยมากค่ะ
สั่งมาเปรี้ยวหวานฝั่งนี้แล้วก็
อร่อยทั้งสองด้านเลย พี่รีรีวิวให้หน่อย
อ๋อ
อร่อยไหมข้าวสามรส
เนี่ย อร่อยมากครับ
ยังไม่
อร่อยทั้ง
เดี๋ยว
ได้เคี้ยวเลย
สองด้านเลยเนาะใช้ได้เลย
เดี๋ยวลองด้านหนึ่ง
แกงส้มกุ้งชะอมไข่ค่ะ
ระวังร้อน
น่าทานมากๆ ต้องมาเห็นจริงๆอะเนาะสีสีสันโอ้ ไม่ใช้ผงชูรสเลยด้วยนะคะร้านนี้ เจ้าของร้านน้องชายแล้วก็พ่อครัวด้วย
สวัสดีครับ
พี่สามนะคะพี่สาม น้องเล่ากรรมวิธีอาหารให้ฟังหน่อยว่ารสชาติอร่อยมาจากอะไร
ครับผม ได้ครับ ก็คุณแม่เป็นคนมีเชื้อมอญนะครับ คุณพ่อมีเชื้อใต้ ก็ผสมผสานกัน เราก็ดึงเอกลักษณ์ของมอญมา ดึงเอกลักษณ์ของใต้มา
อ๋อ
ผสมผสาน และแฟนเป็นคนชลบุรี
อือฮึ
นะครับ ก็จะดูว่าการเก็บวัตถุดิบเป็นยังไง ต้องทำอะไรยังไง สดยังไงกุ้งลวกกี่นาที
อืม
กี่วินาที อะไรอย่างเงี้ยครับเนื้อเด้ง
สุดยอดอร่อยมากแล้วก็ไม่ใช้สารปรุงแต่งรสเลย
ใช่ ไม่ใช้ ที่นี่ไม่ใช้ผงชูรส เนื่องมาจากจริง ๆ พวกเราแพ้พอพวกเราแพ้แล้วเราเคยไปกินที่อื่น
อ๋อ
ๆ มาเนี่ย แล้วเราหิวน้ำ
อือฮึ
บ้างล่ะ แล้วเราก็ เอ่อ แพ้ พอ พอแพ้แล้วผมร่วงเนาะ บางคนชอบผมร่วง อ ชื่อมานั่นแหละ เราก็เลยรู้ว่าผงชูรสเนี่ยมันไม่ค่อยดี แล้วเราก็ใช้วิธีว่าเราจะทำยังไงให้ไม่มี
อือฮึ
ยังมีอา เมนูเด็ด ๆ ก็มีกระเจี๊ยบผัดกะปินะครับ ของสูตรมอญนะครับ ซี่โครงหมูผัดกะปินะครับ
โอ้ลองดูไหมกระเจี๊ยบผัดกะปิกระเจี๊ยบนี่คือ
เด็ดๆนะครับ มันมี กระเจี๊ยบที่ทุกคนไม่ชอบนะครับคือกระเจี๊ยบสด
กระเจี๊ยบคือที่ที่ที่เป็นเมือกเมือกอะเหรอที่ว่าลูกเป็นเหลี่ยม
ใช่ครับ แต่ที่นี่ลืมรสชาติพวกนั้นไปได้เลยครับผม
ๆโอ้
โดยส่วนใหญ่แล้วที่ขายตามตลาดเนี่ย
ลองดูดิ
พอดิบมัน มันเป็นขน ใช่ไหมครับ แม่ค้าก็เลยไปลวก
อือฮะ
พอไปลวกแล้วมันก็เป็นเมือก
อือฮึ
พอเป็นเมือกกินตอนนั้นได้
อือฮึ
แต่ถ้าซื้อกลับไปข้าม สองสาม
เละ
ชั่วโมงเละ
อือฮึ
ของเราอยู่ตรงกลางระหว่างนั้นครับ ไม่เป็นเมือก ไม่ดิบ ไม่มีขน แล้วก็เจอกับน้ำกะปิสูตรมอญ
อื
เด็ดเลยครับ
มต้องลองแล้วแบบนี้
ใช่ครับ
สุดยอดนะคะน่ามาลองไหมคะกระเจี๊ยบผัดกะปิค่ะ อาหารมอญนะคะเดี๋ยวลองชิมดูผสมใต้อะนะกับผัดกะปิ
ใช่ครับ
ลองดู
อืม อร่อยมากๆเลยค่ะผัดกระเจี๊ยบ เคยกินแต่จิ้มน้ำพริก
มัน มันธรรมดาไปครับ อันนั้นผัดกระเจี๊ยบ
เออแต่ว่าเห็น
เนาะเดี๋ยว
ครับ
อืม
เป็นไงบ้างคะ
ว่างๆก็เดี๋ยวเอาไปก็เสียเลย
โอ้
นะอร่อยสุดยอดเลย
อ๋อได้ครับ
ไม่ไม่อยากเคลี้ยง
พี่ลองกินกระเจี๊ยบ
อร่อย
เอ่อใส่
ยัง
ใส่ขวด
ยังค่ะ
พี่ลองกินกระเจี๊ยบดู
เปล่าเมื่อกี้มีหมดไหมครับ เมื่อกี้มีขวดเปล่าหมดไหมครับ
อย่างกรอบ
กรอบ
ขวดเป๊ป
เนาะ
กรอบอร่อย
ซี่มีหมดนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขวดนี้ก็ได้ครับ
อร่อยมาก ต้มข่าทะเลค่ะ
เครื่องเด็ด
มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ด้วยเนาะแต่ว่าตัวไม่โตดีแล้วตัวโตแล้วเหนียว
ปลาเสือค่ะ
มีประมาณห้าหกตัว <laughs> เชิญนะคะ บ้านกระแชง
กระแชงมอญ
River
River Lover
Lover มาสะดวกค่ะ สาม ประมาณสามโคกใช่ไหม อยู่แถว
ใช่ครับผม
ปทุมธานีนะคะ
ได้ครับ
ฝากด้วยนะคะ น้องชายสุดหล่อ